สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลนะคะ
เรามาฟังต้นฉบับบ้างนะขอให้ตื่นเช้า ขอบคุณฟ้าต้นฉบับ
สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านจ้า มื้อนี้ฝนตกเฮ็ดหยังก็ยากเด้อพี่น้อง ยายก็จะถูตรงนี้นี่ถูโต๊ะตรงนี้แหละ เสือถูเสร็จแล้วมั้ง เสือเสร็จแล้วใช่ไหม โต๊ะข้างบนยายจะไม่เช็ดตรงนี้ เสร็จแล้วบอก
ครับ
เสร็จอันนี้ยังไม่เสร็จใช่ไหม
ยัง คุณผู้ชมนะครับตอนนี้
ฝนตก
ฝนยังคงตกอยู่ปรอยๆนะฮะเบาๆจางๆบางๆนะฮะ ไม่ได้ตกหนักมากนะฮะ
เดือน
ก็จะได้
เดือนหลัง
นู่น
ไม่ยายจะเช็ดอันนี้
ตอนนี้เอาผ้าไป
นี่แหละยายจะมาผ้านี่ยายหาผ้านี่ ยายคิดว่าถูกหาผ้าแล้ว
คุณพัฒน์คุณอภรสมบูรณ์ป้าน้อยนะฮะขอบคุณนะครับผมป้ามอกนะฮะผิดขออภัยครับป้ามอก คุณอามีนานะสวัสดีนะครับผม
นั่นแหละสิ่งที่เรารอคอย
คุณพี่สมบัติสวัสดีนะครับ FC จากญี่ปุ่นคุณเรนูคุณพัฒน์นะฮะขอบพระคุณนะครับคุณสมศรี
ใช่
นะ คุณคูณนะฮะสืบมาพี่ยุพินนะฮะ คุณ
เก็บเงินเก็บทองเก็บ
นันติยาบุญนำพลนะสวัสดีนะครับขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะฮะ
ฝนตก เช็ดขี้ฝุ่นถึงมันจะตกเราก็เช็ดฝุ่นนะ FC
ที่นี่ที่ห้าก็ได้แล้ว ที่สี่ก็ได้แล้วที่สามก็ได้แล้ว
ตอนนี้เอากล้องหลบไปใต้ศาลานะฮะเพราะฝนตก
ทำความสะอาดนะคะ FC นะคะ
จะมายืนทำอะไรกลางฝน
ฝนก็ตก ทำตากฝนนี่แหละ
เข้ามา เฮ้ยเดี๋ยวก็เป็นหวัด
เดี๋ยวก็ไม่สบายพอดีเลย ยืนตรงชุดใหม่
แล้วก็
ทำตากฝน
อยาก
เดินอยู่ทางโน้นถูกแล้วมันจะได้เห็นสามสีโอเค
อยากให้แอนนะคะก็สาธุสาธุนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สาธุค่ะแม่จ้ะ จ้ะ
จงบันดลบันดาลประทานเงินก้อนบักใหญ่ให้หน่อยเด้อให้
ทำแข่งกับฝน
จ้ะ
แอนถูกถ้าไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ขอให้ถูกรางวัลที่สองอ้าวแอนไปตั้งเนื้อตั้งตัวนะจะได้สบายเนาะ
จ้ะ สาธุตั้งตรงนี้แหละ
นั่นแหละก็ตั้งตรงนี้แหละแต่ว่าเอาเงินก้อนใหญ่ให้
จ้ะ แม่นจ้ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ยังขาดเงินก้อนใหญ่ทำอะไรก็ยังไม่ได้สบายเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ท่านปู่ปาริจิตนาคราชท่านปู่ยศสุวรรณแม่โสระพีโสระดาเจ้านางสองพี่น้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงประทานพร
หนาวจังเลย FC เอ๋ย
ให้แอนชาแนลแอนแฟมิลี่
หนาวมาก
แอนแฟมิลี่นะคะขอให้มีโชคมีลาภ
จ้ะ
วันที่หนึ่งขอให้กดรหัสเทวดาให้
สวัสดีทุกท่านนะคะอยู่กับสมรชาแนลนะคะ
ก้อน ขอรางวัลที่หนึ่งให้แอนกับ ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งก็เอาที่สองเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สาธุ ค่ะ
สาธ
สาธุนะคะ
ุ ได้
ให้คุณนายสวนผักกับช่างใหญ่ด้วย จ้ะ
ก็เจ้าได้ก็แบ่งเลยเพราะว่า
อืม จ้ะโอ้ได้แบ่งอยู่แล้วค่ะ
นั่นแหละเขาก็
จ้ะ
แบบว่าบุญเยอะอยู่แล้วเดี๋ยวเขาก็ได้
จ้ะ จ้ะ
แม่ขอให้ไปซื้อ
อันนี้โงเฮงนี่พอได้ไหมคะโงเฮงแบบนี้
มองเห็นแบบนี้บอก
โงเฮงค่ะนี่โงเฮงค่ะ
เดี๋ยว ไม่นานไม่นานวันที่ 1หรืองวดหน้า
อืม โอ้เอ้างวดหน้าที่จะถึงนี้ใช่ไหม
มีสุขนะคุณสุ มีสุขนะตัวเองแล้ว
ถ้ารางวัลที่1สงสัยเป็นงวดหน้ารางวัลที่2ไม่แน่นะคะ
อืม เอ
ไปล้างมือก่อน
อ
มองเห็นขึ้น
ให้ตอนแต่เช้าเลยนะจ้ะ
ไปล้างมือก่อน FC
ก็วันอาทิตย์
คุณแม่คำใส
แม่เห็น
ไปล้างมือก่อนเดี๋ยวจะพาเข้าร่มนะคะล้างมือก่อน
เยียวยาดอกไม้ต้นไม้ดอกไม้ก็ประหยัดน้ำด้วยเนาะ
มันมีอำนาจวาสนา
จ้ะ
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์เนาะ
เออ
เออวันนี้แดงแรงฤทธิ์ด้วย
ไม่ค่อยว่า
ทุกอย่างก็มี ข้อดีเสมอ
แม่จะให้ของนะ
เลือกยา
จ้ะ
ก็เลยให้ไปเลยวันอาทิตย์
จ้ะ
สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นย่อมมีเสมอ
จะได้ ลูกจะได้เรียน
อืม
สบาย
จ้ะ
เดี๋ยวซื้อรถให้ลูกด้วย
เออซื้อรถขับด้วยนะ
มาดามฮักไปใส่เนาะ
มีเรามีเรามีเรา
รออยู่รออยู่เออ
มาดามเอ้ยสาธุสาธุ
โอ้
สาธุสาธุอ่ะอ่ะอ่ะ
สมหวัง
สวนลงเล็ก
อันนี้
อันนี้
ทุ่งนาก็แตกนะฮะตอนนี้
300 พร้อมส่ง อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้
300
ทั้งชุด
300พร้อมส่ง
อันนี้ทั้งชุด600พร้อมส่ง
เออ อันนี้600พร้อมส่งจ้ะ
อันนี้ก็
อืม
โอ้เข้าร่มเข้าร่ม FC หนาวหนาว
650
โอ้
หนาว
650ก็ติดต่อที่
หนาวหนาวหนาวให้เสือพาไปทำแล้ว
ของแม่คำใสเลย เออเออ
ยายไม่
เออที่
หยุดแล้วนะยายหนาวแล้วนะคะ
เออที่มีไอ้ตรงนั้น จ้ะเราไปที่แม่คำใสเลยนะคะ
ยายหนาวแล้วเสือพาไปขยัน
โอ้กระเป๋าสวยมากเลยนะคะกระเป๋าสวย
กระเป๋านี้
เสือพาไปเป็นคนขยันทำไปเลยนะคะ
มาดูนะเสื้อผ้ากระเป๋าสวยๆทั้งนั้นเลย
ซื้อพร้อมส่งนะคะสบายก็
จ้ะ จ้ะ
องค์ปู่ก็ไม่เห็นนะคะ
เออ
เพราะบังศาลา
สวยเต็มหมดเลยเดี๋ยวจะโชว์เลยวันนี้
โอ้หนาวแห้งเด้อพี่น้องมือยายตอนนี้อยากได้น้ำร้อนนะคะตอนนี้
โอ้ โห มาก็มาใหม่เนาะพี่แดง สีตัวนี้มาใหม่
ยายอยากได้น้ำร้อน
โอ้นี่ก็มาใหม่รูปหัวใจด้วย
อยากได้น้ำร้อน
มีฟันปลาด้วยนะคะ
โอ้
หมากับเขาข่อยไปกินใส่น้อนี่น้อ
แบบนั้นก็
โอ้งามมากเลย
ลืมแป๊บเดียวหมาไปกินจ้อย
โอ
ข้างใช้
้
ที่บอกว่าออกมา
สวย สวยมากเลย
แบบนี้แบบ ธรรมดา
หมาไปทั้งถุงเลยนะคะ FC
สามห้าส่วนเลย
ยายยังไม่ได้กินเลยหมาไปกินแล้ว
อันนั้นแบบยืดก่อนนั่น ยืด
โอ้ยงึดหลาย
สวยมาก
ซื้อกับข้าวมายังไม่ได้กินเลยหมาไปกินก่อน
มีเป็นเค้กด้วย
มาดามเอ้ยไปใส่มาดาม
เยอะ สวยสวยสวย
เอาการของมาดามไม่ใส่ละ เป็น
โอ้
ทางเหรอ
นี่สีงามๆเลยเนาะแม่เนาะ
แล้วก็
แม่ไปใส่ให้หมอเลยเหรอ
เลย มาใหม่นี้รู้สึกว่าสวยแล้วก็ใครอยากได้แบบ ยาง
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC นะคะ คุณ W สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพา FC ไปทำบุญนะคะ
โอ้นะคะ
โอ้ย
เขามันดังแล้ว
คุณเดือนอะไรนี่ โอ้ยจะแม่นข่อยหนาวมือเด้ข่อยอยากเอาน้ำห่อนจุ่มมือเด้ FC ตอนนี้ มือยายเย็นมาก เย็นเหมือนเห็บเลยนะเย็นเหมือนกับน้ำแข็งยายหนาวแห้ง พอมันเย็นแล้วมันจะเย็นเจ็บๆนะคะ FC มันเย็นแบบว่ามันเข้าไปในกระดูกเนาะ มือน่ะ ต้องแช่น้ำอุ่นนะคะ
นะรางวัลที่สอง
ที่นี่มันไม่มีน้ำอุ่น ตอนนี้ไม่มีน้ำอุ่นเลยนะคะ FC
ก็ฝันแปลกๆเหมือนกันเมื่อคืนนะคะ
ทำไงดีเนาะยายจะเป็นน้ำอุ่นตรงไหนเนาะใส่มือยายตอนนี้หน่อย
ฝันอีกแล้วแบบ
ขอให้ถูก
ตอนนี้ต้องการน้ำอุ่นมากเลย
โอเคนะคะ เราก็ฝันแปลกๆ
เพราะว่าอากาศเย็นแล้วมันจะมาเจอแบบนี้มันก็จะทำให้เราหนาวนะคะ
ฝันแปลกๆแบบนี้
FC
โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โอ้ยหนาวเด้
แล้วหัน
หนาวหนาวหนาวมือหนาว มือเย็นมือเย็น FC มือเย็น
ขอให้ขายดีเด้อ
สวัสดีค่ะ คุณแอลมาแล้วสวัสดีค่ะพี่สมร
ฝนตกนะคะ FC ฝนตกจ้ะ
สวัสดีค่ะ
ท่
ยายอยู่นี่เด้อ
านพรมน้ำมนต์ให้
เดี๋ยว
เราก็น้ำมูกไหลอยู่เนี่ย
ยายจะไปเอาโทรศัพท์มา สวัสดีค่ะ คุณดับ
ก็ดี
คุณอัธยุ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะหัวเปียกหมดละ
อยู่เด้อ น้ำก็เข้ามา เดี๋ยวจะโชว์นี้แล้วนะคะ เดี๋ยวไม่มี
นะครับ
ถ้าไม่อ่านก็อย่าเครียดใจเด้อสาวสบาย ภาษาอังกฤษนะ พร ค่ะพรนะคะจ้าขอให้ หายดีๆจ้า
ชมสวนนะคุณผู้ชมชมสวนนะพี่เสือถูศาลาอยู่นะเพราะฝนตกนะฮะ
โย
ไม่มีที่ตั้งกล้องให้มองเห็นวิธีเท่าไหร่นะ
สวัสดีค่ะป้าคำใส คนขยันอุ้ยขยันแท้
ไม่ขยันก็ไม่ได้
ไม่ได้ถ้าไม่ขยันไม่ได้ค่ะเพราะว่า
โอ๊ตพอดีเลย
ถ้าไม่ขยันน้องลาล่าก็จะได้มาเรียนกศนนะคะ ก็เพื่อลูกเนาะ ขอบคุณนะคะคุณกัญญาติดเบอร์ให้แล้วค่ะ ได้ได้ ได้คุณสีดำก็บอกว่าเอาไปซักเอง
โอ้ยหนาว
ขอบคุณนะคะ เบอร์ก็ติดให้แล้วนะคะ 096 503 63
ไม่รู้มันลากไปกินที่ไหน ไม่รู้มันเอาไปกินที่ไหนยายก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ซื้อมามันเอาไปทั้งถุงหิ้วเลยเนี่ย FC ยายซื้อมาเอาไปทั้งถุงหิ้วเลยสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ สวัสดีค่ะ